วันนี้เย็นวันอาทิตย์นะคะ พวกเรามาสวนสาธารณะนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูสวนสาธารณะ อยู่แถวๆบ้านค่ะ ประมาณ 14-15 นาทีถึงนะคะ โปรดติดตามนะคะ ปั่นนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
วิ่ง
ปั่นในหมู่บ้านหน้าโรงเรียน วันนี้ก็มาปั่นเปลี่ยนสถานที่บ้างนะคะ สวนสาธารณะ ไกลจากบ้านมานิดนึง วันนี้ก็วันหยุดของคุณพ่อนะคะ ใช่ไหมพ่อ อาทิตย์ละวันนะคะ ได้อยู่กับลูก ทุกวันก็
ได้สองเลยอังคารกับวันอาทิตย์ 2 วัน
ต่างคนก็มีหน้าที่นะคะ พ่อหยุดอีกวันหนึ่งลูกก็ไม่ได้หยุดด้วย ก็ได้อยู่กันวันอาทิตย์ก็ยังดีค่ะ ต้นไม้ใหญ่มาก มีบ้านอยู่บนเขาด้วยนะคะ อากาศก็มีน้ำนะคะ น้ำนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าใกล้จะหนาวแล้วค่ะ เหมือนป่าดงดิบเลยค่ะ เสียงนกเสียงจิ้งหรีดร้องดังมากเลยค่ะ ลองฟังดูสิคะ
น่าจะรอบมาใส่ปลาถ้าจะมีปลา นะ น้ำไหล
ฮะ ฮะ นี่นะคะ เดี๋ยว
อ่ะ เด็กยังบน จริงๆแล้วน้ำตรงนี้จะเยอะมากแต่อันนี้น้ำลด มากเลย แต่คิดว่าคงไม่มีปลาเพราะน้ำใสมาก ไม่น่าเชื่อ เป็นบ้านเราก็คือน้ำก็ต้องมีปลาแต่นี้ไม่มีปลานะครับ เนี่ยน้ำไม่มีปลา นี่คือกิจกรรมงาน ยามว่างของเรา ก็ไม่มีอะไรมากมาย มันเดินเล่น สบายๆนะครับ ตามสไตล์วิถีชีวิตบ้าน บ้านนะครับ ชิวๆ
ฝั่งอันนี้ชัดแจ๋วเลย รถเยอะมากเลยค่ะ ออกกำลังกายกัน โอ้พ่อเขาขายของ นี่ไง เออแล้วก็ว่าอยู่ เขาขายของ ขายน้ำขายขนม เดี๋ยวค่อยไปซื้อที่นู่นเอาลูกค่อยซื้อที่นู่นเอา แม่ เปิ้ลก็ว่าอยู่ว่าเขาตู้อะไรเนาะตู้ขายของเสาร์อาทิตย์ นะ เข้าใจแล้วไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยเห็นไงไม่เคยมานะพ่อนะ เออดีเนาะ มาขายเสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์คนเยอะ ไปซื้อโวมาร์ทเอาลูกนะเออ
ช่วยซื้อก็ดี
เออ
มีตังค์ ไป
นี่ค่ะมี food trailer นะคะเขามาตั้งทั้งวันนะคะแต่ว่าเขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เพราะคนมันจะมีเสาร์อาทิตย์
หรือว่าตอนเย็นมั้ง
ประมาณนั้นแหละ เราก็ไม่เคยเห็นแม่ก็ไม่เคยเห็นครั้งแรก เนี่ยคนก็ มาปาร์ตี้กันนะคะ เพราะมันมีน้ำอยู่ข้างๆ ก็มานั่งกินข้าวกิน กันค่ะ
เอา แม่ดู เอาวิ่งไม่ไปวิ่ง
เออ
เป็ด
<laughs> มันลื่นทราย แซน มีลำธารน้ำนะคะ นี่ค่ะ คนก็มาเล่นน้ำตกกันน้ำก็ไม่มีแล้วล่ะ อันนี้ ผู้พานต่อพี่คนโตต่อเดินไม่ไหว ก็เลย ให้พี่ปั่นต่อนะคะ ที่นี่เขาก็มีให้จอดรถนะคะจอดรถบ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ บางคนก็จอด1 วัน 2 วัน 1 เดือน 30 วัน 5 วันแล้วแต่ค่ะเขาก็คิดเงินนะคะ บางคนก็ไม่อยากไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ไม่อยากซื้อบ้าน ก็ซื้อรถบ้านมาแล้วก็มาหาที่จอด เขาให้จ่ายเป็น รายเดือนมั่งแล้วแต่บางคนเขาก็ ขับไปทั่ว ก็เป็นของส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ คันหนึ่งคันเป็นแสนแสนเหรียญก็ค่ะ ราคาแสนเหรียญ พอๆกันกับบ้านนะคะ คันใหญ่ๆข้างในก็มีทุกอย่าง ฮะ นี่ค่ะ ไม่ได้จอดฟรีนะคะเนี่ย RV Parking Only นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวคนนอกเข้าไปไม่ได้ เขตส่วนตัวนะคะ นี่ก็ เป็นราคานะคะ โอ้ย RB เด45เหรียญต่อวัน ต่อวัน 6นะคะ อาทิตย์ละ180 หนึ่งเดือน425นะคะมีหลายเลยค่ะนี่ อันนี้ก็อ่านดูนะคะ อันนี้ก็สนาม วอลเลย์บอลเทนนิสบาสเกตบอลด้วยกันนะคะ ข้างตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ให้เล่น คนหนึ่ง จะเล่นนานแค่ไหนก็ได้คนละ5เหรียญนะคะ ส่วนมา ตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ค่อยมีคนจะเล่นเท่าไหร่ค่ะ น้อย สมัยก่อนนี่เต็มเลยค่ะแต่นี่มันก็เย็นแล้วด้วยเขาน่าจะมาเล่นตั้งแต่เช้านะคะ บรรยากาศก็ มันอยู่บนเขาค่ะสวยงาม ร่มรื่นดีค่ะ สังเกตบ้านเมืองเขาสะอาดมาก ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเลยค่ะ เลี่ยมไปสะอาดตามหมดเลยค่ะ มีคนดูแลมีคน ทุกที่เป็นเหมือนกันหมด อ่ะ ความสะอาดของบ้านเมืองเขานะคะ ปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้ นะคะ จะเป็น family ค่ะ เขาจัดงานน่าจะเป็นงานวันเกิด birthday เขานะคะ ก็ มากัน เป็น family ใหญ่เลยมีเพื่อนมีฝูงมา เล่น วอลเลย์บอล มา อะไรกันเนี่ยค่ะส่วนมากฝรั่งเขาจะจัดกันอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยจัดที่บ้านเท่าไหร่ เพราะมันแคบจัดอย่างนี้ก็คือ สะดวกกว่าเยอะ บ้านไม่ได้ใหญ่มากก็อย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ
วันนี้มาเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะครับ ก็ พอสมควรแล้ว ก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้ครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
อย่าลืมกด Subscribe นะคะและติดตามครอบครัวพวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ